เข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะหนึ่งรายการสองเวทีประกวดและมาถึงเวทีที่สองค่ะช่วงนี้เลยชิงช้าสวรรค์ Contest
Contest นี่นี่นี่
โอ้โหตอนนี้นะคะเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเราเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นนะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่เจ็ดนะคะฤดูร้อนรอบแรกค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเพื่อเข้ารอบแปดทีมค่ะ
สำหรับแชมป์ประจำฤดูนะคะรับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะว่า Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทด้วยค่ะ
ครับ
ยังไม่หมดนะคะยังมีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะจำนวน สี่สิบ ที่นั่งค่ะจากสกาแคร์เพอร์เฟก เอส พี เอฟ ห้าสิบค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนช่วงนี้ของเรา
ค่ะ
ถูกต้องค่ะที่ผ่านมานะคะเข้าไปแล้วเจ็ดโรงเรียน
ใช่
เราเหลือโรงเรียนสุดท้ายก็คือวันนี้นั่นแหละค่ะเจ็ดโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนอะไรบ้างใครชนะใครเข้ารอบไปดูผลการแข่งขันกันเลยค่ะ
รายชื่อโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมีดังต่อไปนี้ครับโรงเรียนสันทรายวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคารจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม และในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนพบกับโรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์จังหวัดชัยนาทไปชมกันเลยครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนที่มาแข่งขันในวันนี้เป็นโรงเรียนน้องใหม่ค่ะชื่อก็แปลกหูแปลกตานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านที่มาตัดสินเขาอาจจะ
อ่า
ค่ะ
งงเหมือนกันสามท่านเลยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทั้งสามท่านค่ะ
ครับผมวันนี้อุริศไพบูลย์ชนุปถัมภ์จังหวัดชัยนาทส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง แนวหลังยังคอยอ้าวเอาแล้วเพราะด้วยเพลงนี้
แนวหลังแนวหลังไปดูน้องใหม่กันนะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์จากจังหวัดชัยนาทกับบทเพลงแนวหลังยังคอยค่ะ
น้องอาน น้องอาน
อ้าวว่าไงจ๊ะพี่ขุน
น้องอานกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อกำลังจะเตรียมส้มไปขายจ้ะพี่
พี่มีเรื่องจะมาบอก
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ทางกองทัพส่งข่าวมาว่าที่ชายแดนกำลังมีปัญหา พี่ต้องไปทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ อยู่ทางนี้ พี่ขอให้น้องอันดูแลตัวเองและคอยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะจ๊ะ
ไปเถอะจ้าพี่ น้องอยู่แนวหลัง จะคอยเป็นกำลังใจให้ น้องจะขอพรจากหลวงปู่สุข คุ้มครองให้พี่ปลอดภัยกลับมานะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะพี่ พี่ขุน ใจจะขาดลงไปร้อนร้อนเมื่อถึงตอนวันที่พี่ลาจากแทบขาดใจน้ำตาไหลพรากคนที่เคยรักต้องมาจากไกล สู่ชายแดนน้องแสนอาลัยใจเอ่ยใจ ไม่เคยจากกัน เอ่ยช่อ ดอกอ้อตัวน้องจะรอไม่เปลี่ยนแปลผัน เอ่ยช่อ อันฉันจะเฝ้ารอวัน พี่นั้นคืนมา ไทยเราต้องเป็นไทยนานวัน ชาติสำคัญ นะพ่อทหารกล้า เกิดเป็นชายพี่อย่าได้หนีหน้า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด อีกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทยใหญ่หลวงเอ๋ยช่อ ดอกรัก ใครมาหานหัก เราต้องแหนห่วงเอ๋ยช่อ พุ่มพวงเพื่อไทยทั้งปวงเราต้อง ยอมพลี คนที่อยู่แนวหลังยังคอยยังเฝ้าคอยคอยพี่นั้นคืนที่ เกิดเป็นชายไม่ให้เสียหน้าที่ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ขอคุณพระดล ให้รอดปลอดภัยเอ้ยชอ ราตรีเพียงปีสองปี น้องนี้รอไว้เอ้ยชอ ลำใหญ่ ขอเพียงทหารไทยพ้นภัยกลับมา พี่ขุน
สวัสดีค่ะ พี่ขุน
สวัสดีครับผม
มามา
มาเลยค่ะ
ผู้หมวดไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม ประเทศไทยทหารไทยต้องปลอดภัยครับผม
อ้าว
อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะชื่อนางสาวอันธิกามุ่งช้อนกลางชื่อเล่นชื่ออันอายุสิบเจ็ดปีนะคะโรงเรียนอุลิศไพบูลย์ชนุปถัมภ์ค่ะ
ม
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
อายุอะไรนะคะอายุ
ปีที่ห้า
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ด
นามสกุลอะไรนะคะ
มุ่งซ้อนกลางค่ะ
มุ่งซ้อนกลางค่ะ
ครับผม นามสกุลเป็นโคราชเลย
อ๋อเหมือนโคราช
มีเชื้อสายโคราชเปล่า
นี่แหละนี่แหละหนูยังสงสัยอยู่
มีค่ะแม่เป็นคนโคราชค่ะ
นั่นไง
อ๋อคุณแม่เป็นคนโคราช
อืม ลูกครึ่งอะสิ
นี่แหละ
วันนี้โดยส่วนตัวน้องอันมีคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ไหมคะ
ไม่มีอะค่ะมีแต่คุณยายมาคนเดียวค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะ
อืม
แยกทางกันตั้งแต่ หนูยังเล็กๆเลยค่ะ
อ้าวแล้วหนูไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอคะ
เจอแต่แม่แต่ไม่เคยเจอคุณพ่อตั้งแต่ แม่พาออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
หมายถึงว่าหนูยังจำความไม่ได้หนูก็ไม่เคยเจอเลย
พุทโธแม่คุณเลย
ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้คุณยายมาไหมเอ่ย
มาค่ะ
ไหนเอ่ยคุณยายขา
คุณยายครับสวัสดีคุณยาย
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยคุณยายยังไม่แก่เลยนะ
คุณยายช่วยให้ให้กำลังใจหลานหน่อยไหม
หลานๆเนาะ
คุณยายภูมิใจค่ะที่ที่หลานสาว ได้มาในเวทีนี้แล้วก็ ทั้งทั้งหางเครื่องแล้วก็พวกดนตรีด้วยค่ะ ยายจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้โห เก่งมากคุณยาย
ผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นก็คือโรงเรียนอุริศไพบูลย์ชนุปถัมภ์จากจังหวัดชัยนาทนะคะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะชื่อแปลกเหมือนกันเลยนะคะนั่นคือโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งจากจังหวัดลำพูนค่ะแต่ก่อนจะพบกับน้องๆนะคะตอนนี้ค่ะเราไปลุ้นโชคทองกับสมาร์ท